สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นพร้อม ใช่ไหม <laughs> อ๋อ ข่าวเย็น ข่าวเย็นบายดีเลิศประเสริฐศรีครับ อื้อหือ ลืมชื่อซะแล้วเรานะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมีข่าวเย็นข่าวร้อน ก็อธิบายอย่างนี้นะครับ ข่าวเย็นก็คือข่าวเย็นๆสบายๆไม่ร้อนรีบนะครับ ข่าวร้อนคือข่าวร้อนรีบรวดเร็วทันใจ ผู้ฟังได้ชมแล้วได้ฟังแล้วเข้าใจ มันทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไรเรารู้กัน นี่แหละครับ ข่าวร้อนครับ อืม เป็นยังไงครับ อ่ะ ทุกคนรู้หรือยังครับว่า สรุปใครที่เรียกอุ๋งอิ๋งว่าลิงน้อย หรือว่าตั้งฉายาว่าลิงน้อย รู้กันหรือยังครับ โอ้ ผมเห็นในคอมเมนต์ในคลิปที่ผมทำไปนะครับ ทุกคนตอบมาเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ใช่คนเดียวกันเลยนะครับ บางคนก็บอกว่าแม่ปี บางคนก็บอกว่าน้องรถเมย์ บางคนก็บอกว่าคนนู้นคนนี้คนนั้นคนโน้น โอ้โห จนผมเนี่ยเครียดเลยว่าจะตอบคำถามอย่างไรดีนะครับ ว่าจะบอกทุกคนยังไงดีว่า สรุปใครคือคนตั้งฉายาอุ๋งอิ๋งว่าลิงน้อย แต่ว่าคลิปนี้นะครับ มีคำตอบแล้วครับ ต้องรอท้ายคลิปนะครับ อ่า มาข่าวนี้กันดีกว่าครับ วันนี้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ กับพ่อโจก็ได้ไปออกเดทกันสองคนอีกแล้วนะครับ อื้อหือ เห็นบรรยากาศไหมครับ นั่งริมแพกินข้าวออกเดทหรือเปล่าครับ เปล่านะครับ ไปกินข้าวเที่ยงนะครับ เพราะว่าวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ จะไปร้องใส่เสียงเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าครูเพลงบอกว่ามันมีบางท่อนบางจังหวะนะครับ ที่จะต้องร้องให้เข้าถึงคีย์เข้าถึงอารมณ์ ก็เลยนัดน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพื่อจะใส่เสียงเพิ่มเติมในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปร้องใส่เสียงในห้องอัดกัน พ่อโจก็พาไปกินข้าวนะครับ แล้วก็ขับรถมาที่ห้องอัด แล้วก็พามากินอาหารสุดวิเศษของพ่อโจนะครับ นั่นก็คือมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับ สูตรเด็ดโดยเฉพาะของพ่อโจเลยนะครับ เพราะว่าเป็นอาหารคู่ใจของพ่อโจเลย วันนี้พ่อโจเลยจัดให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ได้กินกันก่อนเข้าห้องอัดอย่างอร่อยอร่อยด้วย มีน้ำผึ้งด้วยนะครับ เห็นข้างๆนะครับ บรรยากาศในห้องอัดนะครับ ก็ตอนแรกนะครับ คิดว่าจะใช้เวลาแค่ สามสิบ นาทีนะครับ แต่พออัดไปอัดมานะครับ ปรากฏว่าลืมดูนาฬิกาครับ โอ้โห มันจะสองทุ่มสามทุ่มแล้วเนี่ย ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เพราะว่าจะต้องให้เพลงออกมาได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เข้าถึงอารมณ์นะครับ คนฟังฟังอย่างสนุกสนานนี่แหละครับ ความยากของการทำเพลงนะครับ เราก็จะต้องเป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งและพ่อโจด้วยนะครับ ก็อัดเสียงกันเสร็จแล้วนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ดูหน้าตาแล้วสดชื่นมากเลยนะครับ สดชื่นสุดๆเลยนะครับ กับการอัดเพลงแก้เพลงในวันนี้ เดี๋ยวเราไปทำความรู้สึกของน้องอุ๋งอิ๋งกันดีกว่านะครับ ว่าน้องเขารู้สึกอย่างไรบ้าง
ปิดรับเชิญพ่อลุงโรจน์เพชรธงชัยครับอุ๋งอิงเป็นไงครับมีความรู้สึกอย่างไรครับความรู้สึกหลังจากเพลงนี้เสร็จสิ้นครับ
กับการมาร้องเพิ่มเติมในวันนี้ครับ
เมื่อยโล่งใจจ้ะ
บูเพราะว่าเสร็จสับเรียบร้อย
แม่นจ้ะ เพราะว่ามันยากโพด หนูว่าเพลงจบแบบบ่เท่ยากแล้วเพลงนี้มาเจอเพลงนี้ยังยากกว่าเก่าเลย
นี่แหละต้องเจออะไรที่หินขึ้นหินขึ้นเราจะทำให้ประสบการณ์นี้ลูก จะได้มีประสบการณ์ให้คิดว่าว่าครั้งหนึ่งเพลงนี้เราเจอเพลงนี้เราเจอเพลงนี้ ชีวิตศิลปินตัวจริงแต่ว่าหนูสรุปแล้วหนูก็
ผ่านไปได้ด้วยดี
ผ่านได้แล้วก็ทำได้ด้วยสุดยอดสดๆนะพี่น้องวันที่ยี่สิบแปดนะครับเด้อ ฝากไว้น้ำครับ
เห็นความเป็นมืออาชีพครับของน้องอุ๋งอิ๋ง คือ เป็นมีสายเลือดครับ มีเขาเรียกอะไรเนี่ยมีความเป็นเป็นศิลปินมีความรับผิดชอบในในงานอย่างสูงนะครับ เพราะว่า น้องมีความทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจกับงานชิ้นนี้อีหลีนะครับ แม้แต่ ร่างกายก็อดหลับอดนอนมาบ่ได้เนื้อแน่นอนก็พยายามสิสื่อสารเพลงนี้ออกมาเพื่อ เอฟ ซี ทุกคนครับก็ฝากติดตามเพลงนี้ครับก็คนคุมร้องก็เอาเต็มที่ละนะครับ ก็ขอให้พี่น้องเข้าเป็นแห่งเอิงแห่งใจกันดนๆครับหนึ่งขอให้พอแน่เร็วๆนี้ครับ
นี่แหละครับคือความรู้สึกของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับและครูเพลงนะครับที่ได้มาทำการใส่เสียงเป็นรอบที่สองนะครับและในเมื่อวานนี้นะครับก็น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ทำการแสดงที่บ้านหนองเค็งจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็มี เอฟ ซี มาชมกันเป็นจำนวนมากเช่นกันนะครับหลังเวทีก็มี เอฟ ซี เยอะเหมือนกันแล้วก็อีกสำคัญเลยนะครับมีเจ้าภาพมาจ้างงานเยอะมากๆด้วยนะครับ ทั้งหมดเป็นเจ้าภาพจากจังหวัดศรีสะเกษทั้งนั้นเลยนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะครับจะจ้างงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้โห รู้สึกว่าเกือบสิบงานด้านหลังเวทีเลยนะครับตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งนั้นเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็จะทำการแสดงที่บ้านหนองคกนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับบัตรราคาแค่หกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเป็นบัตรที่ถูกมากๆใครไม่ไปชมนะครับถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับบัตรราคาหกสิบบาทครับ อ่าทุกคนยังจำยายเสาได้ไหมครับ อืมจำได้แล้วใช่ไหมเห็นรูปแล้วจำได้แล้วใช่ไหมนี่แหละครับยายเสา เอฟ ซี ตัวยงของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับที่มาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับแล้วก็มาเต้นแล้วจนน้องอุ๋งอิ๋งประทับใจน้องอุ๋งอิ๋งประกาศตามหาแล้วก็ไปหาเซอร์ไพรส์ยายเสาที่บ้านเลยนะครับวันนี้ไอ้ไม่ใช่ดิเมื่อวานนี้นะครับยายเสาก็มาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งที่หน้าเวทีสาวน้อยเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับพอยุทธก็ได้มีโอกาสไปคุยกับยายเสานะครับผมได้ดูคลิปแล้วโอ้โห ตกใจมากนะครับเชื่อไหมครับว่าวันที่ยายเสาไปดูน้องอุ๋งอิ๋งนะครับวันที่น้องอุ๋งอิ๋ง ไปเล่นที่ศาลแม่ฮันนี่แล้วก็ร้องบนรถรถแห่สาวน้อยนะครับ ตอนกลับยายเสาเดินกลับบ้านเองคนเดียว เอ้ยไม่ใช่ดิกับยายอีกหนึ่งคนสองคนเดินจากศาลแม่ฮันนี่ไปบ้านประมาณสองกิโลกว่าๆตกใจไหมครับ นี่แหละครับคือ ความประทับใจนะครับที่ยายเสา มีให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ คือแกบอกว่าถ้าไม่มีใครมาส่งแกที่ศาลแม่ฮันนี่แกก็จะเดินไปดูเองแต่ก็มีลูกหลานมาส่ง นะครับที่ศาลแม่ฮันนี่แต่ตอนกลับหาหากันไม่เจอยายเสาเลยจะต้องเดินกลับบ้านเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกแกนะครับว่าแกรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเดี๋ยวเราไปชมกัน
มาหารถรถบ่มีพอคันยายย่างไปสองคน
เอาอีแม่ โอ้ยว่าสิออกมารถเขาลบกลับเมียบ้านหมดแล้ว
เขาเมียบ้านเมิด
บ่มีฮอดรถสิเมียบ้านบัด
แต่รถอยู่ทางนี้มีอยู่รถอยู่นำศาลเจ้าแม่นั่นแต่รถทางสายเจ้าของบ่มี
จ้า สายเจ้าของสิเมือบ้านบ่มี
เขา เมียเมิดเขานำหาเขาบ่พ้อแนวอยู่ฝุ่นเนาะ
<chuckles> อยู่ในรถแห่พู้นแหมบัดนี้
เออ หลานก็นำหาบ่บ่เห็นเราดอกเดี๋ยวเราหูหนทางอยู่ดอกเพิ่นว่าหลานนั่นว่า
อืม จ้า
ออกมาสองคนมาหารถบ่มีรถยายก็ย่างตั้งแต่ศาลเจ้าแม่
อืม
ฮอดบ้านกัก ไผถามก็ว่าเมียบ่บ่
สองโลน่ะอีแม่ย่างเมีย
แม่น รถไผแล่นไปเขาก็บ่ได้เอิ้นขึ้นนะ
ป๊าด
ยายก็คอยย่างเมื่อ สองคน
เออ
ก็บ่เมีย
เป็นสาวทั้งสองติ
เป็นสาวทั้งสอง
ย่างนำกัน <chuckles>
บ่เมียใดล่ะ
เออ
แม่นให้ยายย่างลบมาอีก ยายก็สิลบมาอยู่ได้คันอีกบ่เลิก
มื้อนั้นบ่มีรถเมียบ้านเลย
ย่างไปก็เซาห่มไปนำ
อืม
ผู้เขาอันนี้ไปย่างไปฮอดบ้านหนองแก้วเขาก็ถามอุ้ยแต่แม่นเพิ่นพากันย่างเนาะม่วนบ่
อืม
โอ้ยก็ม่วนเนาะเนาะจนบ่อยากมา
อืม
ก็เลยตอบเขาไปจังซี่
ครับ
บ่ว่าเจ้าของเฒ่าได
อืม
ว่าเป็นหนุ่มพุ่นใด
อ๋อ
มันจังซั่น บ่ได้ว่าเจ้าของนี่เฒ่านี่แก่บ่คิดว่าเจ้าของสิเป็นลมล้มลงเลย
แต่ว่าก็หน้าตาเลาสดชื่นเด้อพี่น้อง เบิ่งหน้าตาอีแม่เสา
ก็บ่คิดว่าได้ล่ะ ก็บ่คิดว่าเจ้าของสิล้มกูเต้นไปนี่มันแดดมันหยังก็แต่กูล้มลงนี่ไผน้อยสิเห็นบ่ได้คิดได
<chuckles> ม่วนอย่างเดียวเออ
มีแต่ม่วน จนเพิ่นจังได้ลงจากเวทีเพิ่นเลยว่าแม่ไปนำหนูบ่หนูสิไปลำบ้านอิหยังเนาะ
เออ อุ๋งอิ๋งถามติแม่
ฝากเมีย มื้อนั้นมื้อเพิ่นมาเล่นน่ะล่ะมื้อเพิ่นถ่ายเอานี่น่ะ
อืม จ้า มานำเขาติบัดนี้
แม่ บ่มาแม่บ่ไปนำดอกอีหล่าให้อีหล่าไปไสอีหล่าโชคดีเด้อ
อืม
จ้าเพิ่นว่าไปนอนก็บ่หลับเดะล่ะคิดเห็น
อ้าว บัดคิดนำอีกล่ะบัดนี้
อือคิดบัดลูกชายเพิ่นว่าอีแม่ก็เป็นหยังอะคือบ่อยู่บ่นอนฮ้วยกูบ่นอนตั่วกูคิดฮอดลูกสาวว่ะ
อืม
กูบ่เคยคิดฮอดคนจักเที่ยเดะว่ะ
อืม
ดอกกับอุ๋งอิ๋งจักอิหยังจั่งซี้
เออ ก็ลูกเต้าก็มีฮอดอายุเจ็ดสิบแปดสิบแล้วเนาะแหม แต่มันมีความ
แม่น
คือจั่งมันมีความผูกพันกันติ
นั่นล่ะจักจั่งใดจั่งคิดเห็นแต่หน้าเดะคันเสียงเพลงเขาเปิดในโทรศัพท์สิให้กูเบิ่งแหน่สู
อืม <chuckles>
ก็บ่เห็นหน้าเดะ
อ้าวโทรศัพท์เจ้าของก็บ่มีติแม่
บ่มี
เออ ให้แต่ลูก ให้แต่ลูกหลานเอามาเปิดให้กูเบิ่งหน้าแหน่ว่าติ
เปิดให้เบิ่งหน้าอุ๋งอิ๋งแหน่
มามานั่งเป็นหมู่อีแม่ข้อยแหน่ อั่น เกิบ
อ่าเราได้ฟังความรู้สึกของยายเสาแล้วนะครับ อื้อหือน้ำตาไหลเลยนะครับ ได้ยินยายพูดแบบนี้แล้วนะครับ มาช่วงสุดท้ายกัน เรามีประเด็นก็คือ ใครเป็นคนตั้งฉายาหรือเรียกอุ๋งอิ๋งว่าลิงน้อยคำตอบคือ คือ คือใครครับ คือใครผมก็ยังไม่รู้เลยครับทุกคน เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ อย่าเพิ่งว่าผมนะ อย่าเพิ่งว่าผม ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะหาคำตอบแบบชัดเจนสุดๆมาให้นะครับ เพราะว่าตอนนี้หาข้อมูลหลักฐานไม่ค่อยชัดเจนเลย เลยไม่สามารถตอบคำตอบทุกคนได้นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ บางครั้งมี เอฟ ซี มาคอมเมนต์บอกว่าผมหาข้อมูลผิดอะไรบ้าง ผมต้องขอกราบประทานอภัยจริงๆนะครับ ที่บางเนื้อหาผมอาจจะมีข้อมูลที่คลาดเคลื่อน เลยคลิปลิงน้อย ผมขอเวลาสรุปอีกนิดนึงนะครับ ทุกคนต้องติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีก่อนนะครับ ทัวร์ไม่ลงผมนะวันนี้ อย่าดราม่ากันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับดราม่าอย่าลงนะครับ